พบกับรายการ พี อาร์ ที Talk นะคะ ทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่มค่ะ ทาง ไทยทีวี สาม ดอท คอม ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
และผม พี อาร์ นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จะเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการพี
พี อาร์ทรี
อาร์
Talk จบลงไปแล้วนะครับกับกิจกรรม Happy สองพันสิบหก with ไทยทีวี สาม ดอท คอม เรียกได้ว่าของขวัญจากใจผู้ให้ถูกใจผู้รับจริงๆนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนายเผือกเพราะว่าโบเล็กเองเนี่ยยังอยากได้เลย
และถ้าเป็นคุณโบเล็กล่ะครับ อยากได้ของขวัญจากใครระหว่างพี่บอย พี่เกตหรือว่าน้องเต้ยครับ
หูยโบเล็กเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าโบเล็กเองเนี่ยก็รักพี่บอยชอบพี่เกดแล้วก็ปลื้มน้องเต้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกได้จริงๆแล้วเนี่ยโบเล็กก็ขอเลือกของพี่บอยแล้วก็น้องเต้ยเพราะว่าของน้องเต้ยเนี่ยเป็นกระเป๋าสะพายสีชมพูแล้วก็ของพี่บอยเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าพร้อมกับหมวกเรียกว่าเข้าเซ็ตกันเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมคงเลือกของพี่เกรซแหละครับ เวลาไปเที่ยวกับสาวๆเนี่ยผมจะได้บอกเส้นทางได้ถูกไงล่ะครับ
อืมแล้วอยากรู้ไหมล่ะคะว่าทำไมดาราเนี่ยเขาถึงเลือกของขวัญชิ้นนี้มาเพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่
อยากรู้เหมือนกันนะครับ จะรอช้าทำไมล่ะครับ ไปชมกันเลย
นี่นะครับของขวัญของผมเองนะครับเหตุผลที่ผมอยากจะให้หนังสือท่องเที่ยวประเทศไทยกับทุกคนเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนนะฮะหันมาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าหลายๆที่น่าเที่ยวมากแล้วก็อยากให้ทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาค้อเพชรบูรณ์นะฮะบ้านผมเองไปด้วยนะครับอากาศดีมาก แต่อย่าไปเยอะรถติด
เหตุผลของการเลือกของขวัญชิ้นนี้นะคะ นี่ของขวัญของเต้ยค่ะ ก็จริงๆคิดอยู่นานมากค่ะ ว่าจะเอาอะไรมาเป็นของขวัญให้คุณผู้ชมช่องสามดีนะคะ แต่ก็นี่เลย กระเป๋าใบนี้ค่ะ คิดว่าทุกๆคนน่าจะได้ใช้กันนะคะ โดยเฉพาะสาวๆ มันใช้ดีมากเต้ยชอบเอาไปต่างประเทศด้วยนะคะ หรือว่าใช้ในเมืองไทยก็ดี คือมันเป็นได้ทั้งกระเป๋าที่สะพายอย่างนี้สะพายข้างก็ได้หรือว่าถอดสายออกได้ค่ะ แล้วก็เป็นคลัชได้ด้วย อันนี้ของกระเป๋าแบรนด์ คิว อี นะคะ เย้
ทาดาและนี่ครับผมคือของขวัญปีใหม่ของผมที่รับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนนี่เลยครับเริ่มต้นที่หมวกครับแต่ความสำคัญของมันคือเป็นหมวกของทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกานี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้คุณเอาไปใส่เที่ยวปีใหม่ได้และอีกชิ้นหนึ่งครับเจ๋งกว่านั้นอีกเพราะมันคือรองเท้าครับยี่ห้อซุปเปอร์ก้ารองเท้าผ้าใบที่ดีที่สุดในโลกานี้เช่นกันครับผมเหตุผลที่ผมมาให้นะฮะเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ผมขายเองครับผมจึงมั่นใจว่ามันจะดีแน่นอนสีทองสวยงามผ้าใบใส่ไก่เก๋กูดใครเอาไปได้ไปแล้วใส่ไม่ได้เอามาเปลี่ยนเบอร์กับผมได้ทุกที่ที่เจอผมครับผมอันนี้พูดจริงใส่หมวกใส่รองเท้าของผมไปเที่ยวปีใหม่ เท่สุดๆซุปเปอร์ก้าครับ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
รับรองได้เลยนะครับว่าถ้าใครได้ของขวัญนี้ไปต้องฟินอย่างแน่นอน
ใช่แล้วล่ะค่ะในเผือกเพราะว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะยังมีคำอวยพรแล้วก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีอีกด้วยล่ะค่ะ
เย้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ รับไปเลยค่ะกระเป๋าทุยจากเต้ยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รับของขวัญของผมไปนะฮะขอให้ใช้ของขวัญของผมอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ไปท่องเที่ยวในประเทศไทยกันอย่างมีความสุขนะครับ ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับคนที่ได้ของขวัญของผมไปนะฮะเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยได้ของขวัญปีใหม่เนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่น่ายินดีอยู่แล้วนะครับและยิ่งของขวัญของผมเนี่ยคุณสามารถเอาไปบลัฟกับของขวัญของคุณวรินทร์กับคุณเต้ยจรินพรได้เลยนะฮะเพราะว่าผมมั่นใจว่าของขวัญของผมเนี่ยเจ๋งสุดครับ เอาไปใส่เที่ยวปีใหม่นะครับผม
ก็ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้แฟนๆช่องสามนะครับหรือว่าใครที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแรงทำงานมีแรงทำเงินตลอดไปนะครับ
สวัสดีครับผมบอลปกรณ์บอยปกรณ์ครับผมก็ปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมโดยเฉพาะแฟนๆช่องสามนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนๆข่าวแฟนๆละครหรือรายการของพวกเราก็ตามนะฮะมีความสุขมากๆนะครับผมแต่แค่ดูช่องสามนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
Happy New Year สองพันสิบหก นะคะ
ถ้าใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม นะคะ
แล้ววันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันปีใหม่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ